กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราอีกครั้ง V9 Bet Sport ที่จะมา recap ข่าววงการฟุตบอล ว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่เป็นประเด็นร้อนที่น่าสนใจกันบ้าง มากันที่ข่าวแรกกันเลย เป็นข่าวตลกร้ายบวกน่าอายนิดๆหน่อยๆของมาตินโอเดกาที่ถูกกล้องในสนามจับภาพได้ว่าพยายามปลุกเร้ากองเชียร์ลิเวอร์พูลในเกมที่อาร์เซนอลแพ้คาบ้านให้กับหงส์แดง ในศึก FA คัพ2-0 เรื่องสุดน่าอายนี้เกิดจากกัปตันทีมเจ้าปืนใหญ่ทำผิดพลาด หลังจากเข้าใจผิดว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นกองเชียร์ฝั่งตนเอง โดยเป็นภาพที่เจ้าตัวเดินไปปลุกเร้ากองเชียร์ให้ส่งเสียงในช่วงนาทีที่ 40 ของครึ่งแรก แต่ซ้ำร้ายจบเกมอาร์เซนอลก็ตกรอบจากผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ มากันที่ข่าวถัดไปเป็นประเด็นของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับวีแกนแอตเลติกในศึก FA คัพที่ปีศาจแดงเอาชนะไปได้2-0 ซึ่งในการแข่งขันมีจังหวะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ยิงจุดโทษให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำลูกที่ 2 โดยสาเหตุเกิดจากในนาทีที่ 72 เลียมชอพยายามเข้าสกัดกัปตันทีมปีศาจแดง แต่ดูเหมือนว่าบรูโน่จะใช้เหลี่ยมพุ่งล้มที่ดูเหมือนว่าจะฟาวล์และทำให้แฟนบอลหลายคนยิ่งประหลาดใจมากขึ้นเมื่อผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์เป่าฟาวล์และชี้ไปยังกรอบเขตโทษ ซึ่งจังหวะนั้นผู้เล่นวีแกนพยายามประท้วงการตัดสินใจดังกล่าว แต่ไม่มีการ recheck VAR เกิดขึ้น หมายความว่าการตัดสินใจครั้งนั้นเป็นที่สิ้นสุด ภายหลังจบเกมเกิดเสียงวิจารณ์มากมายจากทั้งแฟนบอลในสนามและโซเชียลมีเดียที่ตอบสนองต่อเหตุการณ์ดังกล่าว แฟนบอลคนหนึ่งเขียนว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสต้องล้มแรงขนาดนั้นจริงๆเหรอ ยอมพุ่งล้มเข้าไปเพื่อเอาจุดโทษกับทีมดิวิชั่น 2 เนี่ยนะ ผมนี่สงสารวีแกนและน่าอายสำหรับเฟอร์นันเดสและยูไนเต็ดจริงๆ ข่าวต่อมาเป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งของอังเคโพเทสโกลูและเป๊ป กวาร์ดิโอลาในศึก FA คัพที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อดีตแชมป์ FA คัพต้องมาพบของแสลงอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเวอร์ชั่นของอังเค ทีมซึ่งยัดเยียดความปราชัยให้กับซิตี้ถึง 5 ครั้งติดต่อกัน มีการให้สัมภาษณ์ผ่านทางสกายสปอร์ตที่เพิ่งผ่านมาถึงความเห็นของยอดโค้ชอย่างกวาร์ดิโอลาเมื่อเร็วๆนี้ว่า หลังการคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว คุณมีความท้าทายในการคุมซิตี้คืออะไร เป๊ป กวาร์ดิโอลาตอบว่าการทำประตูในเกมเยือนสเปอร์คือสิ่งที่น่าสนใจ ผมเป็นโค้ชที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะผมต้องการเอาชนะสเปอร์ เอาสเปอร์ออกไป ผมเราไม่ชอบทีมนี้จริงๆ มากันที่ข่าวสุดท้ายที่อดีตตำนานกองกลางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างพอล สโคออกมาคอมเมนต์สุดเดือดบนโซเชียลมีเดียของอดีตนักเตะแมนยูอย่างเจสซี่ลินการ์ดว่า นี่มึงจะล่อกับยิมหรือเตะฟุตบอลกันแน่วะ สิ่งต่างๆไม่ค่อยเป็นไปด้วยดีสำหรับเจสซี่ลินการ์ดอดีตสตาร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันเป็นนักเตะอิสระและยังหาทีมใหม่ไม่ได้ อย่างไรก็ตามลินการ์ดพยายามรักษาร่างกายตัวเองให้ฟิตโดยตลอด และนักเตะได้โพสต์ภาพการฝึกซ้อมในยิมผ่านโซเชียลมีเดียของเขา แต่พอล สโคกลับไม่พอใจสตาร์รายนี้อย่างมาก อย่างไรก็ตามดูเหมือนคำวิจารณ์ของสโคจะไม่ส่งผลต่อลินการ์ด โดยลินการ์ดตอบความคิดเห็นของสโคด้วยอีโมติคอนหัวเราะเท่านั้น สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบข่าวสารวงการฟุตบอล ก็อย่าลืมติดตามพวกเรา V9 Bet ไว้ เพราะว่าพวกเราจะมา recap ข่าวที่น่าสนใจที่เป็นประเด็นร้อน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ